ข่าวนี้เปลี่ยนเกมทั้งตลาดคริปโตนะเพราะกฎหมาย Stablecoin เพิ่งถูกลงนามนะครับและบริษัทการเงินระดับโลกกำลังเตรียมลงสนามนะสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาเพื่อนๆไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมข่าวใหญ่ระดับโดนัลด์ทรัมป์เซ็นกฎหมาย Genius Act นะครับแต่ราคา Bitcoin XRP นั้นเนี่ยกลับไม่ค่อยพุ่งขึ้นทันทีนะครับ ในใจหลายคนนั้นเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่านี่คือข่าวใหญ่ระดับชาตินะครับที่ว่านะแต่ตลาดแล้วตลาดจะไปทางไหนนะครับคำตอบคือนี่คืออย่างที่เขาเคยพูดกันนะ buy the rumor sell the news นะครับที่เกิดขึ้นในตลาดมาแล้วนับไม่ถ้วนนะโดยเฉพาะในตลาดคริปโตที่ข่าวใหญ่มักจะถูกเทรดล่วงหน้าก่อนประกาศจริงอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เองนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะว่าทั้งตัว Bitcoin XRP Ethereum หรือแม้แต่คริปโตตัวอื่นก็มีการปรับตัวขึ้นติดต่อกันหลายวันนะครับโดยเฉพาะอย่างตัว XRP เองนะครับก็พุ่งทะลุทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบนี้นะครับจนดัชนี อาร์ เอส ไอ ของทั้งสามเหรียญเข้าเขต Overbought อย่างชัดเจนนะครับเมื่อราคาวิ่งขึ้นจนเกินสมดุลตลาดจึงจำเป็นต้องพักตัวนะเพื่อ ระบายแรงขายที่สะสมอยู่นะซึ่งเป็นสัญญาณพักฐานนะไม่ใช่จบรอบตามที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับในขณะที่ตัว Bitcoin และ XRP เริ่มพักตัวนั้นเนี่ยตัว Ethereum เองเราก็ยังเห็นนะครับว่ากลับมีกลับเป็นเหรียญหลักนะที่ดึงกระแสเงินอย่างต่อเนื่องอยู่ตอนนี้นะแสดงให้เห็นว่าเงินยังอยู่ตลาดนะครับแต่เปลี่ยนขั้วการเคลื่อนไหวเท่านั้นนะไม่ได้มีเงินไหลออกแบบ Panic Sell เลยนะครับและถ้ามองในเชิง Indicator ใหญ่ๆนะตัว Bitcoin Dominance เองนั้นเนี่ยก็เพิ่งจะย่อตัวต่ำลงมานะครับซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันนะครับกับที่เอาคอยหลายตัวกำลังแรงขึ้นนะครับนี่คือภาพที่เรียกว่าเป็นภาพคลาสสิกของช่วง rotation นะครับที่กำลังเปลี่ยน phase ของตลาดคริปโตนะครับแล้วจุดสูงสุดของรอบนี้จะอยู่ตรงไหนนะหลายคนวิเคราะห์นะครับรวมถึงนักเทคนิคมืออาชีพนะครับชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าตลาดยังไม่จบรอบขาขึ้นนะครับโดยอาจจะบางคนอาจจะใช้เครื่องมืออย่าง Fibonacci Extension นะครับหรือ Elliott Wave ทำนายนะจุดสิ้นสุดจุดสิ้นสุดนะของตัว Bitcoin นะครับหรือเครื่องมืออื่นนะอย่างที่ผมดูแล้วนั่นเนี่ยก็อย่างเช่นนะครับเทียบกับไซเคิลต่างๆที่ผ่านมานะครับแต่ตรงนี้นะเนี่ยก็เป็นตัวผลตอบแทนนะของตัว Bitcoin นะครับหลังจากที่มีการ halving นะครับ cycle นี้ก็คือเส้นสีเขียวนะเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเทียบกับสอง cycle ที่ผ่านมานั้นเนี่ย Bitcoin จะไปทำจุดสูงสุดเนี่ยประมาณช่วงวันที่ห้าร้อยสี่สิบหกนะหลังจาก halving นะประมาณสักวันที่ห้าร้อยสามสิบถึงห้าร้อยสี่สิบหกนะแต่ตอนนี้เองเนี่ยหลังจาก half halving มาเราอยู่ที่ประมาณ วันที่สี่ร้อยห้าสิบสามนะดังนั้นถ้าเทียบตรงนี้นั้นเนี่ยเหลือประมาณสักร้อยวันนะหรือประมาณเกือบสี่เดือนนะครับถึงจะไปทำจุดสูงสุดถ้าเทียบกับสอง cycle ที่ผ่านมานะครับ และถ้าเกิดเราเทียบนะครับ ผลตอบแทนของตัว Bitcoin ตั้งแต่อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดจนไปถึงอยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะครับรอบนี้ก็คือเส้น สีม่วงข้างล่างตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าถ้าวัดจากจุดที่ Bitcoin เคยทำจุดต่ำสุดจนไปถึงจุดสูงสุดนั้นเนี่ยจะไปจบรอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด วันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณวันที่ประมาณสักเก้าร้อยแปดสิบสองวันนะก็ประมาณสักร้อยวันนะครับประมาณสักเกือบสี่เดือนนะซึ่งถ้าเกิดดูข้อมูลต่างๆตามนี้นั้นเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นเลยนะว่า Bitcoin ก็ยังไม่จบรอบนะครับหรือถ้าเกิดเราจะดูผลตอบแทนนะ อาร์ โอ ไอ นะครับ Year to date อาร์ โอ ไอ ของ Bitcoin เทียบกับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นปี หนึ่งปีหลัง Bitcoin halving เหมือนกันเนี่ยกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสังเกตเห็นว่าก็ยังไปต่อได้นะในปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ย เป็น cycle เป็น ช่วงที่ Bitcoin วิ่งขึ้นนะครับเป็นปีหนึ่งปีหลัง Bitcoin halving นะ ก็สังเกตว่าจะไปทำจุดสูงสุดในช่วงปลายปีนะครับดังนั้นนะเนี่ยถ้าอ้างอิงตามสอง cycle นี้นั่นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่า Bitcoin ก็น่าจะยังไปต่ออยู่นะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลต่างๆมาโชว์ให้เห็นนะว่าเราอยู่ในจุดที่สูงที่สุดหรือยังนะครับแต่แน่นอนนะว่ามีใครไม่มีใครทำนายอนาคตได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราใช้ข้อมูลในอดีตนะมาทำนายนะเพื่อที่จะหาเราเราหาเข้าเราหาจุดเข้าได้แล้วเราก็ต้องหาจุดออกด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่จุดสูงสุดที่ดีที่สุดนะครับแต่อย่างน้อยมีข้อมูลอ้างอิงนะผมก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์เพื่อนฟังเป็นประจำนะเพื่อพิจารณาหาจุดออกจุดออกจุดขายออกร่วมกันในไซเคิลนี้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือถ้าใครอยากถือยาวก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะถือข้าม cycle นะครับแต่แน่นอนการถือข้าม cycle นั้นเนี่ยคุณจะต้องเจอในเรื่องของ <coughs> สภาพ bear market นะที่อาจจะทำให้ ตื่นเต้นหรือ หรืออาจจะ panic ก็ได้นะครับเพราะว่าในช่วงที่ bear market อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะ Bitcoin หรือคริปโตเนี่ยการย่อตัวในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดนั้นเนี่ยมีให้เห็นการแทบจะ เป็นทุก cycle นะครับและในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยข่าวร้ายนะถ้าทนตรงนั้นได้ก็ จะถือข้าม cycle ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างเช่นในช่วง cycle ที่ผ่านมานะครับจากจุดสูงสุดนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำจุดสูงสุดไว้ที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับย่อตัวต่ำลงมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะอยู่เหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือในปี สองพัน สิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบแปด ทำจุดสูงสุดที่ประมาณสัก สองหมื่น เหรียญนะครับย่อตัวต่ำลงมาเหลือ สามพัน เหรียญนะครับ นั่นคือจุดที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะถ้าถ้าจะถือข้าม cycle นะหรือในช่วงโควิดนะครับอาจจะไม่ใช่ bear market นะแต่ว่าถ้าเจอเหตุการณ์ที่ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงย่อตัวแรงๆเนี่ยบิตคอยน์ตอนนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำมาประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะจากระดับ หนึ่งหมื่น เหรียญลงมาถึงประมาณสัก สามพัน เหรียญนะมีให้เห็นแบบนี้กันทุก cycle นะครับถ้าบิตคอยน์ร่วงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเอาคอยเลยนะร่วงหนักกว่านี้นะบางเอาคอยเนี่ยร่วงระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะแต่ถ้าเรารู้จักพื้นฐานของแต่ละเหรียญอย่างตัว Bitcoin ต่อให้จะร่วงนะครับมาที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะในช่วงที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มนั้นเนี่ยสุดท้ายก็วิ่งกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่ข่าวที่น่าสำคัญในช่วงนี้นั้นเนี่ยก็คือในที่สุดนะตัว Genius Act ก็กลายเป็นกฎหมาย Stablecoin ตัวแรกของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เซ็นชื่อในทำเนียบขาวนะครับพร้อมโชว์ภาพลายเซ็นเต็มรูปแบบในแพลตฟอร์ม X ของทำเนียบขาวนะครับ ซึ่งถือเป็นการยืนยันนะว่ายุค Stablecoin ภายใต้กฎหมายกลางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในสหรัฐอเมริกานะครับแต่มันสำคัญกันแค่ไหนนะครับความสำคัญมันคือ Genius Act คือกฎหมายที่ออกแบบมาเพื่อสร้างกรอบควบคุม Stablecoin ที่อิงกับดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะนะครับซึ่งมีเป้าหมายสำคัญคือสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและสถาบันนะครับทำให้บริษัทที่ออก Stablecoin ต้องมีทุนสำรองอย่างชัดเจนนะครับและผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานกลางนะเปิดทางให้บริษัทพาณิชย์นะเปิดทางให้ธนาคารพาณิชย์สามารถออก Stablecoin ได้ภายใต้ใบอนุญาตนะครับนอกจากนี้กฎหมายนี้ยังช่วยยึดอำนาจทางการเงิน กลับมาสู่ดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งในเวทีการแข่งขันกับหยวนดิจิทัลของจีนและสกุลเงินดิจิทัลจากธนาคารกลางประเทศอื่นๆด้วยนะครับหลายคนในวงการเปรียบเทียบ สิ่งที่เกิดนี้ กับเป็นตัววิทเอ่อ Bretton Woods Moment สองจุดศูนย์ นะครับเพราะมันเป็นการรีเซ็ตระบบการเงินโลกอีกครั้งในรูปแบบดิจิทัลนะครับสิ่งที่สะท้อนความจริงข้อนี้คือการที่บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Circle ผู้ออกเหรียญตัว Stablecoin ยู เอส ดี ซี หรือ Tether นะผู้ออกเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ หรือบริษัทใหญ่ๆอย่าง Coinbase นะครับหรือแม้แต่ฝาแฝด Winklevoss นะครับผู้สร้างตัวแพลตฟอร์ม Gemini รวมถึงทีมบริหารจาก BlackRock และ Mastercard เข้าร่วมงานเซ็นกฎหมายครั้งนี้ด้วยตนเองด้วยนะครับ และเบรนอาร์มสตรองนะ ซี อี โอ ของ Coinbase นะถึงกับโพสต์ว่านี่คือวันประวัติศาสตร์ของวงการคริปโตนะครับ แต่ยังไม่ใช่จุดจบนะยังมีภารกิจต่อไปใน Clarity Act ที่กำลังรอวุฒิสภาพิจารณาอยู่นะครับ Clarity Act นั้นเนี่ยจะเป็นร่างกฎหมายที่แยกแยะนะครับชัดเจนว่าโทเค็นประเภทไหนคือหลักทรัพย์หรือ Security และประเภทไหนไม่ใช่นะครับเพื่อให้ทางบริษัทและนักลงทุนมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับและจะช่วยลดความคลุมเครือที่เคยมีปัญหามาตลอดกับกลตสหรัฐอเมริกานะครับ สุดท้ายนี้อยากให้พวกเรานะมอง Genius Act ไม่ใช่แค่ฐานะกฎหมายสำหรับ Stablecoin นะครับ แต่มันคือสัญญาณเปิดเกมของสหรัฐอเมริกาที่จะนำระบบการเงินทั้งโลกเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มตัวนะครับ และ Stablecoin จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างด้วยนะครับ และหลังตัว Genius Act ผ่านนะครับ ทาง Mastercard นั้นเนี่ยก็มีโพสต์ออกมาในแพลตฟอร์ม X นะว่าเราพร้อมเข้าสู่ยุค Stablecoin แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวโพสต์สวยๆนะ แต่พวกเขาเปิดเผยนะว่าพวกเราบอกนะว่าเราเตรียมระบบร่วมกับสถาบันการเงินมาหลายปีนะ เพื่อรอแค่กฎหมายนี้ผ่านเท่านั้นนะครับ Visa Amex PayPal เจ พี Morgan Wells Fargo ก็กำลังจะเปิดตัว Stablecoin ของตัวเองในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่อนาคตที่เป็นไปได้ แต่มันคือปัจจุบันที่เริ่มต้นแล้วนะครับ และประธานเซกคนใหม่อย่างพอลอาคินนั้นเนี่ยก็ประกาศชัดนะว่าอาจจะยกเว้นบางกฎนะเพื่อส่งเสริมการโทเค็นหลักทรัพย์ด้วยนะครับ และนี่คือสัญญาณว่า Wall Street ต้องการย้ายระบบจากตลาดหุ้นแบบดั้งเดิมนะเข้าสู่บล็อกเชนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพื่อนๆพร้อมหรือยังนะ ถ้าอนาคตหุ้นทั้งหมดจะกลายเป็นโทเค็นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทาง Charles Schwab นะบริษัทหลัก บริษัทบริหารหลักทรัพย์ มูลค่า สิบ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะประกาศว่าเตรียมเปิดให้บริการซื้อขาย Bitcoin และ Ethereum นะครับ และพวกเขาตอบตรงๆนะว่าเราจะดึงลูกค้าที่ถือคริปโตบน Coinbase กลับมาเก็บไว้กับ Schwab แทนนะครับ นี่คือการเริ่มต้นของสงครามแย่งลูกค้าคริปโตระหว่าง Wall Street กับ Native Crypto Exchange อย่าง Coinbase นะครับคำถามคือ Exchange ไม่ว่าจะเป็น Binance Coinbase Kraken จะรับมือไหวแค่ไหนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทบล็อกนะของทาง Jack Dorsey นะครับที่ถือ Bitcoin นะกว่าประมาณ แปดพันห้าร้อยแปดสิบสี่ BTC นั้นเนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับสิ่งนี้ยืนยันแนวโน้มว่า Crypto Treasury Strategy ของบริษัทมหาชนกำลังเป็นมาตรฐานใหม่นะที่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะครับ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะเพราะมีหลายบริษัทกำลังตามมาไม่ใช่แค่ Bitcoin นะครับแต่รวมถึง Ethereum XRP และโทเค็นอื่นๆนะครับตลาดหุ้นจะกลืนคริปโตหรือคริปโตจะกลืนตลาดหุ้นนะครับเราต้องมาดูติดตามดูกันต่อนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่มาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงถ้าเพื่อนชอบข้อมูล และเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อจะที่จะไม่พลาดบทวิเคราะห์นะครับและข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ macroeconomic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ